สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับคลิปสั้นๆ วันนี้มีคอร์ดใหม่มานำเสนอนะครับ นั่นคือคอร์ด add 9 add 9 คือ add ตัวที่ 9 เข้าไปนั่นเองในแต่ละคอร์ด ยกตัวอย่างเช่นคอร์ด C นะครับ นับตัวโดเป็นตัวที่ 1 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ ตัว 9 คือตัว 9 นะครับ วิธีการจับคอร์ด 9 นะครับ ถ้าเราจับแบบนี้นะครับ มันจะจับยากนะครับ มันต้องกางมือเยอะนะครับ มีวิธีการจับแบบใหม่นะครับ หรือวิธีให้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ คือเราตัดตัวที่ 1 ออก เอาตัว 9 มาไว้ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นเร มี ซอล คือ 9 3 5 นั่นเอง ทีนี้วิธีการซ้อมนะครับ ให้เราซ้อม major ก่อนแล้วค่อยไป add 9 นะครับ มันถึงจะง่ายนะครับ อย่างเช่น C major C add 9 นะครับ F major F add 9 B flat นะครับ major ก่อนนะครับ ค่อย B flat add 9 นะครับ E flat major E flat add 9 A flat major หรือ G sharp major นะครับ แล้วค่อย A flat add 9 นะครับ C sharp major หรือ D flat major นะครับ D flat add 9 F sharp major หรือ G flat major นะครับ add 9 B B add 9 E E add 9 A A add 9 D D add 9 สุดท้าย G แล้วก็ G add 9 เมื่อเราซ้อมแบบนี้คล่องแล้วนะครับ ให้เราซ้อม add 9 อย่างเดียวนะครับ C add 9 F add 9 B flat E flat A flat D flat G flat B E A D แล้วก็ G เดี๋ยวคราวต่อไปนะครับ เราก็จะมา Advance เยอะขึ้นนะครับ โดยการ Inversion Chord นะครับ เพื่อที่จะนำคอร์ด Add 9 ไปใช้กับเพลงป๊อปนะครับ วันนี้ก็หวังว่า จะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ให้ทุกคนไปฝึกซ้อมกันให้คล่องๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ